สยามล็อตเตอรี่งวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 2 3 6 8 เลขชุด 2 ตัว 21 24 26 29 31 34 36 39 61 64 66 69 81 84 86 89 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขเด่น 1 เข้าหลัก 10 ล่าง 5 เข้าหลักหน่วยบน ชุด 2 ตัว 16 เข้า 2 ตัวล่าง เส้นทางรวย งวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 5 0 3 8 เลขชุด 2 ตัว 51 01 31 81 54 04 34 84 59 09 39 89 ล็อคสำเร็จงวดวันที่ 16 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 3 6 เลขชุด 2 ตัว 35 36 37 39 65 67 68 69